พระพุทธเจ้าท่านเริ่มต้นด้วยศีลข้อที่ 4เมื่อเราจะได้ความสงบกายสงบจิตเนี่ยเพราะเราปฏิบัติตามจรณะ15วิชา8ของพระพุทธเจ้า เป็นพุทธคุณของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ จรณะ15วิชา8มีศีลแล้วก็มีอปัณณกปฏิปทา3แล้วก็มีสัทธรรม7แล้วก็เกิดไล่ไปพลังงานทางจิตเป็นฌาน4ซึ่งมีวิชา8เป็นยาดำ เป็นตัวเฉลียวฉลาด เป็นปัญญาปัญญินทรีย์ปัญญาพละทำให้เกิดความเจริญขึ้นอยู่ในนี้ตลอดกาลนาน เพราะผู้ใดสามารถทำให้ฌานเกิดได้ปัญญาก็เกิด เพราะฌานคือตัวปัญญา ฌานอยู่ที่ไหนปัญญาอยู่ที่นั่นปัญญาอยู่ที่ไหนฌานอยู่ที่นั่น ฌานกับปัญญาเป็นแต่เพียงคนละหน้าที่ หน้าที่หนึ่งหน้าที่ตีหน้าที่หนึ่งหน้าที่รู้ ฌานเป็นตัวตีเป็นตัวทำลายเป็นตัวเผาเป็นตัวทำลายศัตรู นะ ส่วนปัญญานั้นเป็นตัวฉลาดรู้รู้รู้ช่วยกันแยกกันไม่ได้ แยกกันไม่ได้ เพราะฌานกับปัญญาจึงเป็นคู่เทวะที่ยิ่งใหญ่ นะเป็นเทวะที่ยิ่งใหญ่ ฌานนี่คือตัวเผา ฌานนี่คือตัวไฟ ส่วนปัญญานี่คือตัวลม ไฟกับลมนี่เขาเป็นคู่กัน ลมกับไฟ
เข้าคู่กันเข้าธาตุกัน
เอ็งไม่ฆ่าลุก โอ้เอ็งไม่ฆ่าวิ่ง เอ็งวิ่งฆ่าไม่ ไม่คือไม่เผานะ
หอหีบ
ไม่ใช่ไม่หยุดนะ ไม่ลามใหญ่เลยมันช่วยกัน คุณยิ่งทำให้ไฟแรงขึ้นคุณยิ่งเผาคุณยิ่งเอาลมเป่าคุณยิ่งเรามันก็ยิ่งแรงจัดขึ้น ช่วยกันเห็นไหม ลมกับไฟ ช่วยกันเป็นปีเป็นขลุ่ย นะพวกนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญ นะ เมื่อสามารถ มีศีล แล้วก็มีอปัณณกปฏิปทาสาม ปฏิบัติไม่ผิด ถ้ามีการรู้สำรวมอินทรีย์ทั้งหกไม่ใช่ไปหลับตาปิดหูปิดตา แล้วก็มีสิ่งที่กระทบสัมผัสต่างๆหูจมูกลิ้นกาย ใจรับรู้ทุกทวาร และก็พิจารณาต่อวัตถุต่อพืชพันธุ์ธัญญาหารต่อสัตว์ หรือต่อคนที่สัมผัสกัน ก็พิจารณา ใช้วิจารณญาณตลอดเวลาในการปฏิบัติโภชเนมัตตัญญุตามัตตัญญุตาประมาณให้มันได้ส่วนสัตว์ให้มันได้สิ่งที่ดีที่สุดเป็นกัมมัญญตา มัตตัญญุตาให้เป็นกัมมัญญตา กายทางกายทางวาจาทางใจกรรมกายกรรมกระทำทางกรรมทางกายกระทำทางวาจากระทำทางใจให้ได้อย่างพอเหมาะพอดีกัมมัญญตาอย่างเหมาะอย่างควรปะโหติอย่างถูกต้องได้สัดได้ส่วน นะคุณก็จะต้องทำวิจัยแล้วก็จะต้องมีวิจัยธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์นะ ไม่ใช่วิจัยนะวิจัยมีเหตุปัจจัยจิตเจตสิกรูปนิพพานพร้อมเลยนะ ที่คุณทำเนี่ยอ่านอาการลิงคะนิมิต ตามอุเทศที่อาตมาอธิบายเนี่ย จับนิมิตจับอาการจับความแตกต่างกันไอ้ความแตกต่างนี่ก็สำคัญมากเกิดสองสภาพเมื่อไรมีความแตกต่างกันเมื่อนั้น เลือกเอาอันหนึ่งเสมอเลือกเอาอันดีเสมอจากสองจากสองทีละคู่ทีละคู่เรียกว่าเทวะ สรุปแล้วนี่ต้องมีเทวะอยู่ประจำตลอดเลย มีสอง ต้องเลือกหนึ่งเลือกเร็วเร็วเร็วจะเร็วขึ้นเลยเป็นมุทุ เป็นมุทุพุทธธาตุเร็วเลือกหนึ่ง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 เอาหนึ่ง ที่ดีเสมอที่ควรเสมอที่เหมาะเสมอกับกาลเทศะฐานะ ทุกอย่างที่ มันไว มันจึงไวยิ่งกว่าแสงไวยิ่งกว่า โอ้โหจิตใช่ไหม มันจึงไวยิ่งกว่า ปรุงแต่งเร็วยิ่งกว่า แสงสู้ไม่ได้ที่ท่านเทียบว่า จิตไวยิ่งกว่าลิงโอ้ลิงเนี่ยมันอะไรบางทีมันก็ตกต้นไม้ได้เหมือนกันว่า ลิงไวเวยอะไรคว้าไม่ทันตกเอง มันจะเก่งยังไง แต่นี่มันไวกับลิงอีกแต่ท่านเทียบนะ เหมือนลิงกระโดดจากกิ่งนี้ไปกิ่งโน้นอะไรพระพุทธเจ้าท่านก็เทียบเหมือนกัน เพื่อที่จะเทียบไปก็เทียบมาเทียบอย่าง หยาบอย่างละเอียดอะไรนี่เป็นต้น สรุปแล้วศีลก็ดีอปัณณกปฏิปทาสามก็ดีต้องปฏิบัติถูกต้องครบมีครบนะ ไม่มีสำรวมอินทรีย์โภชเนมัตตัญญตาชาคริยา ตื่น ไอ้นี่ไปพยายามหลับไม่พยายามตื่นพยายามหลับ ไอ้ไปหลับตานะไม่ใช่พยายามมันหลับแล้ว ก็หลับเปลือกตาแล้วอะ ตั้งแต่เบื้องต้นพระเจ้าบอกลืมตา มีจักษุมีญาณมีปัญญาญาณ มีวิชาแสงสว่างต้องรับมีแสงประกอบกันนี่ตาลืมมีแสงรับรู้ถ้ามันมืดแสงมืดก็ไม่ค่อยเห็นแสงสว่างเต็มที่แสงสว่างของพระอาทิตย์เลยอาโลกแสงสว่างอาโลกะ นี่พยัญชนะต่างๆอาตมาอธิบายยืนยันรายละเอียด ท่านก็ช่างกระไรพวกที่นั่งหลับตานี่เห็นแล้วอาตมาดูโทรทัศน์ สายนั่งหลับตาเนี่ยโอ้ยท่านก็มุ่นอยู่กับอาจารย์ว่ากันไป หลงกันว่าเป็นอรหันต์แล้วอรหันต์เกไปกัน โอ้น่าสงสารไม่รู้ทำไง มีพวกคุณนี่ยังเป็น ผู้ที่ยังมีดวงตา เข้าใจรู้มาแล้วก็อะไรที่ข้างนอกอยู่ก็อาจจะมีนะก็คงมีอ่ะ มีที่ไม่อยากแสดงตัวไม่อยากมาส่งเสริมให้มันได้ดีทำไมโพธิรักษ์เอาเข้ามัน นะ เรียกว่าเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงดีกว่า นี่ต้องให้มันได้ดีแล้วโพธิรักษ์เนี่ย มันมาทำบัลลังก์ของฉันบัลลังก์ของฉันลาภยศสรรเสริญของฉันก็สั่นกระเทือน อะไรเป็นต้นก็แล้วแต่อาตมาก็ไม่ว่าอะไรขอให้ได้สัจจะ สาระสัจจะก็แล้วกัน ได้เมื่อไรก็ได้ ถ้าคุณได้แล้วก็เมื่อนั้นแหละ ดวงตาคุณเปิดเต็มว่าโอ้โหโพธิรักษ์นี่ โพธิสัตว์ตัวจริงไงเมื่อนั้นคุณจะละอายอย่างแรงกล้า เมื่อนั้นคุณจะเคารพอย่างแรงกล้าเมื่อเอาเกรงกลัวเมื่อนั้นคุณจะละอายอย่างแรงกล้าเมื่อนั้นคุณจะเกรงกลัวอย่างแรงกล้าเมื่อนั้นคุณจะเคารพอย่างแรงกล้า รักก่อนเนาะ
รักก่อน
เมื่อนั้นจะรักอย่างแรงกล้าเมื่อนั้นจะเคารพอย่างแรงกล้า ตาม พยัญชนะพุทธเจ้าเป๊ะๆหมดเลย จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เพราะอาตมาก็ไม่ได้กังวลอะไรหรอกว่าจะได้หรือไม่ได้อะไรแค่ไหนทำความจริงอย่างเดียวเลยอาตมา ทุกอย่างจะเป็นเองไปตามคำตรัสพระพุทธเจ้าทุกอย่างเลย นะ เมื่อสรุปเข้าเป้าอีกทีนึงว่า โพชฌงค์หรือสัมโพชฌงค์ของพระเจ้าเนี่ย จึงเป็นความรู้ความตรัสรู้ประกอบไปด้วยความตรัสรู้อันยิ่งใหญ่ ที่เป็นเงื่อนไขหลัก คุณจะมีวิจัยคุณจะมีธรรมวิจัย แต่มันไม่เป็นธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ ไม่ใช่ ธรรมะพระพุทธเจ้าไม่ใช่ปัญญาไม่ใช่ปัญญินทรีย์ไม่ใช่ปัญญาพละยังเป็นเฉโกยังเป็นความเฉลียวฉลาดความรู้อัจฉริยะขนาดไหน เก่งที่สุดได้เป็นแค่ศาสดา ถ้าเป็นทางโลกก็อาจจะได้เป็นศาสตราจารย์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นทางธรรมก็เป็นศาสดา แล้วก็มีอะไรอีกไม่รู้ศาสตราจารย์ศาสดาอะไรของเขาอีกเยอะแยะกิตติมศักดิ์แบบอะไร อะไรศาสดาอะไร
ผู้สอนศาสนาอนุศาสนี
ไม่ใช่ เขาทางโลกเขาในเมืองไทยเนี่ยเป็นอาจารย์ศาสตราจารย์อะไร กิตติคุณอะไรศาสตราจารย์กิตติคุณตั้งเข้าไป ศาสตราจารย์อะไรอะไรกันเยอะแยะ ซึ่งมันไม่ใช่ ธรรมวิจัยผู้สำเร็จปัญญาผู้สำเร็จ ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ นะอาตมาอยากจะ เน้นสรุปตรงนี้ วิจัยธรรมวิจัย ก็ยังเป็นโลกโลกถ้าไม่มีสัมโพชฌงค์ไม่มีโลกุตระไม่มีปัญญา ไม่ใช่สัมโพชฌงค์ไม่ใช่ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ ตัวนี้แหละ เมื่อคืนนี้เทวดาท่านก็มาสำทับอาตมาว่าเอาตัวนี้มายืนยันกับพวกเรา ให้ชัดๆเจนๆให้แม่นๆคมๆลึกๆตัวนี้แหละ ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์คำว่าสัมโพชฌงค์เนี่ย ยังเพี้ยนกันอยู่ ใช่ไหม คุณวิจัยกันได้ทั่วโลกวิจัยคำวิจัยกันเต็มไปหมดเลย แต่ ยังไม่เป็นธรรมวิจัย แม้ธรรมวิจัยมาวิจัยธรรมะพระพุทธเจ้าด้วยนะเนี่ยทำได้ด็อกเตอร์ได้ปริญญาเก้าได้อะไรเยอะแยะไป ธรรมวิจัยพระพุทธเจ้าทำวิจัยธรรมะพระพุทธเจ้าด้วยแต่มันยังไม่เป็นสัมโพชฌงค์ ยังไม่เป็นโลกุตระ ยังไม่เข้าหาจิตเจตสิกรูปนิพพาน ยังสัมผัสไม่ได้ ยังแยกแยะจิตเจตสิกไม่ได้ เจตสิกต่างๆโดยเฉพาะเวทนา108ยังแยกเวทนา108ทั้งๆที่พยัญชนะไว้ก็ชัด กายกเวทนาเจตสิกเวทนาเวทนาสองสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์เวทนาสาม ทุกขเวทนา โทมนัสเอ้ยไม่ใช่สุขเวทนา ทุกขเวทนาโทมนัสเวทนาโสมนัสเวทนาอุเบกขาเวทนา เป็นอินทรีย์ห้า หยาบขั้นทุกข์ขั้นสุข จากภายนอก หมดแล้วหรือข้างในเรียกว่าโสมนัสโทมนัส ลดโสมนัสโทมนัส จนไม่มี จึงจะเป็นเฉยๆอุเบกขาอุเบกขินทรีย์ เรียกว่าทุกขินทรีย์ สุขินทรีย์ โทมนัสสินทรีย์
อุเบกขินทรีย์อุเบกขินทรีย์
โสมฮะ
โทมนัสแล้วก็เป็น
โทมนัสสินทรีย์โทมนัสสินทรีย์แล้วก็โสมนัสสินทรีย์
ครับ
แล้วจึงอุเบกขินทรีย์
แล้วก็ ครับ
อินทรีย์ห้า คือ น้ำหนักของมัน
ดีดี
น้ำหนักความทุกข์ภายนอก
ดี ดีกรี
ทุกข์สุขภายนอกน้ำหนักเหลือภายในความเข้มข้นความน้ำหนักของมัน หมดแล้วกลางเฉยว่างไม่มีแล้วแม้แต่โสมนัสโทมนัสก็ไม่เหลือ คุณก็ต้องรู้ความละเอียดละออของน้ำหนักความบางความเบาความหยาบความหนา ความมากความน้อย ของเนื้อหาของโทมนัส ของทุกข์ของสุขของโทมนัสโสมนัส จนไม่มีเหลือ กลาง ไม่มีโสมนัสไม่มีโทมนัส อย่าว่าแต่ทุกข์กับสุขเลยไม่มี คุณก็ต้องรู้สภาวะอาการลิงคนิมิต ต้องรู้อาการอย่างนี้ว่าอย่างนี้มันหมายอย่างนี้นะคุณต้องนิมิตทำนิมิตเอง รู้เองว่าคือมันอย่างนี้เป็น หมายอย่างนี้มันต้องกำหนดเองรู้เองว่าอย่างนี้อาการเท่านี้อย่างนี้อย่างนี้คืออย่างนี้ ต้องใช้ตัวเองเป็นผู้ที่ทำทักนั้นเลยรู้ทั้งนั้นทำเองทั้งนั้น ได้ผลได้ไม่ได้ผลคุณต้อง ชัดเจนของคุณ คุณไม่ชัดเจนคุณเบี้ยวเบี้ยวเพี้ยนเพี้ยนคุณก็เบี้ยวเบี้ยวเพี้ยนเพี้ยน แต่ถ้ามันแม่นมันตรงมันคมมันชัด มันลึกมันโอ้โหเปี้ยงเปี้ยงเลยคุณก็เร็ว ก็บังคับไม่ได้หรอกเนาะแต่ละคนก็ของใครของมันพยายาม คุณก็จะได้สรุปได้แล้วคุณก็จะเป็นพหูสูตร ในข้อที่5ผลปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาหรือปฏิบัติศีลอปัณณกปฏิปทา3แล้วเกิดคุณธรรมสัทธรรม7ศรัทธาหิริโอตตัปปะแล้วก็ ปฏิบัติ โดยวิริยะสติปัญญา ปฏิบัติอะไรปฏิบัติให้กิเลสมันลดลงลดลงลดลงสั่งสมลง เป็นพหูสูตรเป็นผู้ได้ความรู้มาก ความรู้ไม่ใช่ความรู้โลกุตระเป็นความรู้สัมโพชฌงค์ เป็นความรู้ที่ตรัสรู้โดยพระพุทธเจ้า พหูสูตรเนี่ย เรียกว่ามาก รู้มากรู้มากสูตะแปลว่ามากเพราะสูตะแปลว่ารู้พหูแปลว่ามากพหูสูตรเนี่ย นี่แหละมาก มันยังไม่มากคงก็วิริยะสติปัญญาเป็นตัว ช่วยเสริม ศรัทธาหิริโอตตัปปะพหูสูตรสี่ตัวเนี่ย วิริยะสติปัญญาเนี่ยทำให้สำเร็จ อาตมาอธิบายแล้วหิริโอตตัปปะกับศรัทธา ทำไมต้องหิริทำไมก็โอตตัปปะนี่แหละอยู่ในปัญญานี่แหละ
ครับ
หิริโอตตัปปะ อย่างแรงกล้า เกรงกลัวอย่างแรงกล้า
อยู่ในจรณะด้วย
แล้วก็รักอย่างแรงกล้าเนี่ย นี่แหละตัวนี้แหละ
อยู่ในจรณะก็มี
มันละอายเพราะเราสำนึกผิดเพราะเราเห็นแล้วว่าโอ้โหเราผิดแล้วเราก็ไปหลงว่าผิด มันรู้ตัวแล้วว่าผิดมันก็ละอายสิ ความคำว่าหิริโอตตัปปะจึงเป็นเทวธรรม เป็นธรรมะที่เจริญเทวธรรม
คุ้มครอง
เป็นธรรมะเทวดา
คุ้มครอง คุ้มครองโลก
เป็นธรรมะ
คุ้มครองโลก
ครองโลกเป็นธรรมะครอบโลกเป็นธรรมะที่ทำให้เจริญถ้าไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะเนี่ย
คุ้ม
มันหน้าด้านทั้งนั้นน่ะ มันแย่ มันไม่แก้ไขแล้วมันก็ทำลายโลกอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นต้องมีหิริโอตตัปปะ คุณเองคุณบรรลุธรรมแล้ว สำเร็จแล้วได้แล้วคุณก็ไม่ละอายอะไร คุณมีสิ่งที่ดีนั้นแล้ว คนอื่นยังไม่ได้เขาก็ละอายเราได้แล้ว เราก็ มันก็ไม่ละอายแล้วนี่เรามีแล้ว ไม่ละอายแล้วโชว์ด้วย แต่อย่าอวดโอโชว์มากเกินจนอะไรหนักๆก็แล้วกัน มันน่าหมั่นไส้ อาตมาโพธิรักษ์ได้เป็นต้นโชว์มากๆคนก็เลยหมั่นไส้ แต่ไม่รู้จะทำไงมันก็ต้องโชว์มากๆโชว์แรงๆโชว์หนักๆหน่อยไม่เช่นนั้นมันก็ไม่รู้ สรุปแล้วเป็นพหูสูตร เมื่อเป็นพหูสูตรก็สั่งสม ความเจริญนั้นๆๆๆแล้วก็ห้า เธอเป็นพหูสูตรทรงจำสุตตะสั่งสมสุตตะก็คือสูตรนั่นแหละ ความรู้นั่นแหละ เธอเป็นพหูสูตรสั่งสมสุตตะก็คือสูตะนั่นแหละ สั่งสมไปเรื่อยๆสูตร เป็นพหูพจน์ สุตตะเป็นเอกพจน์ นะ เมื่อเป็นพหูสูตรก็สั่งสมทรงจำสั่งสมสุตตะก็สั่งสมเอกพจน์เรื่อยไปอีกใส่ไปใส่ไป เป็นผู้ได้ยินได้ฟังมากทรงจำไว้คล่องปากขึ้นใจ และ แทงตลอดด้วย
แทง ด้วยดี ด้วยดี
แทงตลอดด้วยดี
ด้วย
ด้วยทิฏฐิ เพราะฉะนั้นคุณฟังคุณจำคุณเอามาปฏิบัติแก้ไขจนถึงปฏิเวทแทงตลอดด้วยดี ด้วยทิฏฐิสมบูรณ์แบบ เห็นแจ้ง ซึ่งธรรมทั้งหลายอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ เมื่อที่สุดแล้วก็ประกาศความบริสุทธิ์พระพรหมจรรย์ความสะอาดความบริสุทธิ์ของเราได้ นะเมื่อได้เป็นที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถทั้งพยัญชนะ ประกาศไปทั้ง พยัญชนะ คำพูดบัญญัติภาษาทั้งสภาวะ ทั้งอรรถะคือเนื้อหาทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงครบถ้วนเต็ม สิ้นเชิงดูกระภิกษุทั้งหลายนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่ห้า ย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาเพราะฉะนั้นคุณทำให้เกิดพหูสูตรเจริญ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 อยู่เนี่ย ปัญญาก็เจริญได้ปัญญาได้ปัญญาเรื่อยไป ข้อ6เธอย่อมปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรมเพื่อความพร้อมมูลแห่งกุศลธรรม เป็นผู้มีกำลังมีความบากบั่นมั่นคงไม่ทอดทุระในกุศลธรรม มีเท่านี้เนื้อหา ดูกราภิกษุทั้งหลายนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่6ย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาเพื่อความบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่ดีกว่านี้ยังมีอีก ภิกษุทั้งหลาย กายกรรมวจีกรรมที่ดีกว่านี้ยังมีอีก เราต้องทำเพิ่ม เพราะฉะนั้นจิต ที่เจริญแล้ว เราก็จะต้องมาเรียนรู้กายวาจา อีก เรียนรู้จากไหน อรหันต์เป็นต้น อรหันต์สมบูรณ์แล้วกายวาจาใจของตน บริสุทธิ์เพราะจิตบริสุทธิ์อย่างมีอำนาจ เป็นวสวัตตีทำให้กายกับวจีของเราออกไปเนี่ยบริสุทธิ์ แต่เราต้องศึกษากายวาจาของคนอื่นๆอีกเยอะเลย ต่างจากเราเราต่างจากเขา แต่ละคนแต่ละคนก็ของแต่ละคน ละเอียดละออเป็นล้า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 นโพธิสัตว์ศึกษาอันนี้ ของตนเองครบแล้ว บริบูรณ์แล้วจะแสดงท่าที่เหมือนแรงเหมือนหยาบเหมือนอะไรไม่มีจิตบริสุทธิ์เป็นตัวตั้ง ออกไปเนี่ยดูมันจะเวอร์หน่อย แรงหน่อยมากหน่อยอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีอกุศลจิต พระอรหันต์ไม่มีอกุศลจิตเพราะงั้นอย่าไปเอาผิดท่าน ท่านอาจจะแรงนะ ต้องการให้ได้อะ ลงทุนลงแรงเมื่อยนะ แล้วยังจะไปเอาโทษท่านอีกโอ้โทษท่านลงทุนลงแรงเมื่อยอ่ะ อย่างนี้เป็นต้น
เอาลงสักที
ซึ่งซ่อนลึกซึ้งอยู่ถ้าไม่มีจิต ที่จะไปปรารถนาร้ายไม่มีมีแต่ปรารถนาดีทั้งนั้นเลย นะ อ้าวข้อ5ก็
ชิง
ทำงานเพิ่มขึ้นก็จะได้เจริญเพิ่มเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจากที่ตัวเองเต็มแล้วก็ตามความเจริญในโลกมันพระพุทธเจ้าทั้งหมดท่านไม่สันโดษในกุศล ขนาดพระพุทธเจ้าท่านยังไม่สันโดษในกุศลเลย เพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์จะไปสันโดษในกุศลได้ไง ใช่ไหม ขนาดพระพุทธเจ้าท่านบรรลุสูงสุดแล้วท่านยังไม่สันโดษในกุศลเลย กุศลมันจึงไม่มีจบ หาที่สุดไม่ได้กุศลแต่บุญมีจบ บุญหาที่สุดได้ จบแล้วกิเลสหมดเกลี้ยงสิ้นแล้วไม่เหลืออีกแล้ว จบ แต่กุศลนี่เป็นคุณงามความดีสิ่งที่เป็นสมมติสัจจะในโลก มีไปเรื่อยๆคนไปอีกไม่รู้กี่ล้านกี่ล้านแตกต่างกันมากมายก่ายกอง นะ เห็นต่างกันนะว่ากุศลกับบุญนี่ต่างกันอย่างไร